มาจ้ะทุกคน มันก็ด้วยล่ะ แกงหน่อไม้ อย่านางขนขนอุลัวพี่น้องมามาค่ะมา มากินน้ำกันมาซดน้ำกันจ้ะ อืม มื้อนี้เป็นข้าวสวยจ้ะพี่น้อง บ่แม่นข้าวเหนียวแซ่บคือเก่า อืม อืม แซ่บเหมือนเดิม ใส่ผักขาใส่ผักอีตูพี่น้อง อืม แซ่บคือเก่าพี่น้องจ้ะมาเด้อ อืม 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 ดอกเห็ด แกงใส่เห็ดผึ้งหวานเป็นผึ้งกรอบ หรือว่า สาวไทยเพิ่นสิเอิ้นเอิ้นเห็ด ผึ้งแม่มดเนาะ อืม พี่น้อง ที่ได้ส้มมันแต่ละคลิปนะ บ่แม่นคลิปเก่าคลิปซ้ำเนี่ยพี่น้อง แต่ถ่ายหลายรอบไง เพราะว่า กลัวเขาเสียเนื้อกินใจแต่ละหมอเนาะ เขาก็มาถ่ายคลิป หลายๆคลิป เอาไว้เพื่อลงจะไม่ใช่คลิปเก่านะคะคุณ เอ ไอ อืม เสื้อตัวเก่า มากินถาดเก่าถ้วยเก่า แต่ถ่าย คนละวิดีโอจ้ะ อืม มาค่ะทุกคน อืม ยายก็เว้า ภาษาไทยบ่ค่อยแข็งแรงค่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่ผักกาให้มันหอมคือดอกพี่น้อง อืม เขาเอิ้นหยังใส่เอาน้ำนวลใส่เอากินเพิ่นซื้อแม่จ้ะ เนาะ อืม แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง กินเท่าที่มีค่ะ มาทุกคน อุ้ยแกงหน่อไม้ใส่น้ำยานางอั่วรั่วใส่เห็ดผึ่งจ้ะ อืม พอหายอยากพี่น้อง ของบ้านเฮาเนาะ ของเคยกิน มันก็ต้องได้กินนะพี่น้อง อดไปกินบ้านเฮาหน่อไม้สดๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กินหน่อไม้ในกระปุกไปก่อน แต่ก็แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง อืม มาค่ะมาค่ะ อืม ไปแล้วจ้า อืม